ในแต่ละคนนะ ในเรื่องของพลังงานเนี่ย การทำงานของพลังงานในแต่ละเรื่องเนี่ย มัน ไม่ได้ใช้พลังงานเดียวนะ เหมือนเหมือนกับสมมุติว่าเรา จะ ทำกับข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย สมมติ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับใช่ไหมมันก็จะมีหมูสับมี เต้าหู้มีผัก แล้วก็มี อะไรอะที่ดำสีดำๆนะ ที่เขาเอามาใส่สาหร่ายหรืออะไรนะ ใส่ใส่เข้าไปแล้วถึงจะมาเป็น เหตุตัวเนี่ยเต้าหู้หมูสับ เรื่อง เนี่ย พลังงานที่ในเรื่องราวหนึ่งที่จะไปซ่อมแซมเรื่องราวหนึ่งเนี่ย มันจะมีหลายพลังงานนะ เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนๆแล้วเขาก็จะ วิ่งเข้าไปมันจะมีพลังงานพาเขาเรียกเป็นคลื่นพานะ คลื่นพาเนี่ย จะพาคลื่นพลังงานซ่อมแซมตัวนี้เข้าเข้าวิ่งเข้าไป ไอ้พลังงานที่เป็นตัวซ่อมแซมเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ ตัวที่เข้าไปทำงานนะนะ อย่างเหมือน เหมือนเขาฝังชิปแหละใช่ไหมเวลาเขาฝังชิปเนี่ยเขาฝัง ชิปเข้าไปใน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 สี ในสมองเนี่ย ชิปเนี่ยก็จะไปต่อสายไปต่อสายประสาทอ่ะ ให้ให้มือมันกระดุกกระดิกได้ ขาที่คนเป็นอัมพาตอะไรเงี้ย ก็จะมีไฟฟ้ากระตุ้นจึ๊บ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 ไป อันนี้มันก็ เนี่ยเป็นการทำงานของชิป แต่ว่าเป็นทำ ในระบบ พลังงานมันก็เหมือนกัน มันก็มีตัว ที่เป็นเหมือนเป็น ลักษณะของเป็นชิปก้อนชิปก้อนหนึ่งอ่ะเป็นก้อนพลังงานแต่เป็นพลังงานนะ ในพลังงานน่ะมันในพลังงานนั้นมันก็มีเหมือน เหมือนรูปนามขันธ์ห้าอันหนึ่งอยู่เหมือนกัน คล้ายๆยกตัวอย่างเฉยๆนะคือมันมีการปรุงแต่งมีอะไรทุกอย่างมีกระบวนการคิดทำกรรมมันมีกระบวนการของมันน่ะที่จะไปซ่อมแซมได้อะนะจะวิ่งปลื้ดเข้าไป แล้วเข้าไปเจอ แต่มันไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร มันก็เข้าไปทำงานตามตามหน้าที่ของไอ้ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยเข้าไปทำตามหน้าที่ คือหมายถึงว่าเวลาที่พลังงานเนี่ยเขาสแกนเราเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะส่ง พลังงานเขาเรียก teleport พลังงานกลับไปก่อน แล้วกลับไป ว่าจะต้องใช้พลังงานรูปแบบแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรยังไงนะพลังงานแบบนี้ต้องเอาแบบนี้เข้ามา แล้วก็จะลิงก์เป็น teleport กลับมาแล้วก็ เอาเข้ามาที่ในร่างกายเราไอ้ตรงไหนที่มีปัญหามันก็จะวิ่งปรูดเข้าไปนะแล้วก็จะซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ใครมีปัญหานะนะ หรือว่า จะสอบถามอะไร